สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Hok อีกครั้ง ไม่อยากพลาดเหตุการณ์ภัยพิบัติรอบโลก เรียนเชิญทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งรอเลยค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จีนตอนเหนือวิกฤตหนัก โดยเฉพาะที่กรุงปักกิ่งเมืองหลวง เมื่อเกิดพายุลมรุนแรงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางการออกประกาศเตือนภัย คนที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมห้ามออกจากบ้าน เนื่องจากอาจถูกลมพัดปลิวไปได้อย่างง่ายดาย นับว่าเป็นพายุลมรุนแรงที่สุดในรอบทศวรรษ ประชาชนแห่กักตุนเสบียงจนเกลี้ยงซุปเปอร์มาร์เก็ต ไม่เพียงเท่านี้ กรุงปักกิ่งยังเกิดพายุทรายขนาดใหญ่ บดบังทัศนวิสัยอย่างหนักหน่วง ผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว เสียงกรีดร้องตกใจดังระงมไปทั่วทุกสารทิศ
你瞧底下这刮的沙子。
哎呀，说难就难了。
哎呀，对，亏我们提前一步回来了。
我操！我操！我操！才刚冒。
车都没法开了，哟，怪，没法开。看不见，看不见，看不见。哎呦，怎么开呀？
盖我在坐这这房顶下掀，你看那人家掀空啊，看这风大不大？
哎呀，真的没保住，我的天呐！
我靠，这可是太吓人了！
那个车挺烫的呀！是你妈！我那个车烫不劲儿了。电话。
这车也别走了。
哎，屋都被掀了，我操，太恐怖了！
ขณะที่เมืองอู่ฮั่นและเมืองหนานจิง เกิดพายุลูกเห็บขนาดใหญ่ถล่มยับ กระจกรถยนต์แตกละเอียด และยังมีฝนตกหนักจนน้ำท่วมฉับพลัน เมืองกลายเป็นทะเลสาบในพริบตา ภัยธรรมชาติช่างน่ากลัวยิ่งนัก มันสร้างความเสียหายอย่างมหาศาล การเตรียมพร้อมรับมือและมีสติเมื่อเผชิญกับภัยธรรมชาติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง โปรดกดติดตามช่อง Hok เพื่อรู้เท่าทันสถานการณ์รอบโลก
淹水了吧？武汉，这才下了几个小时，都给淹成这样了。
关起来，关起来，我要开开快了。
都淹了，啊，这水怎么这样？哎，这桥上怎么这么多水呀？
我操！我勒个糟糕！我去，世界末日了！
我已经感觉桥都在飘。
哎呀，开始上！哎呀！
哎耶！我的天呐！我的天呐！哎耶！这是么子天气啊？第一次见到，我下冰雹啊！哎耶！
我这个木头上的字儿，地儿看到了。
好又
我的小电驴捞也捞不起来了，这水大的我怎么搞啊？
哇塞，那还是人的。
不，我的车一点都不怕。
我的天哪！妈的，玻璃给我砸烂！我我靠，赶快，哪有地下停车场呢？赶快去躲一躲。
ช่วงนี้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้ว ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัยในสิ่งที่ปรารถนา ปลอดภัยทุกการเดินทาง มีความสุขมากๆ สุขภาพจิตสดใส สุขภาพกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านผู้ชมอีกครั้ง เรียนเชิญทุกท่านกดติดตาม และสนับสนุนช่องผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ